สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize ในช่วงทำอาหารตามรอยอนิเมะในซีรีส์ของ My Hero Academia หลังจากครั้งที่แล้วผมทำสตูเนื้อของเทนยะมาแล้ว ครั้งนี้ก็ถึงตาของอุราวิตี้หรือโอชาโกะ Uraraka เด็กสาวที่มีความสามารถต้านแรงโน้มถ่วงของเรานะครับ และก่อนจะไปเริ่มกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครกดติดตามรอบนึงแล้วไม่ต้องกดอีกรอบนะครับ เอาล่ะ ไปชมคลิปกันเลย โอชาโกะ Uraraka ผมจะขอเรียกเธอว่าน้องชาวันดี เพราะว่าโอชะเนี่ยมันแปลว่าน้ำชาครับ ส่วน Uraraka แปลตามคันจิ ก็จะแปลว่าวันที่ดีนะครับ เพราะงั้นครั้งนี้มาทำอาหารโปรดของน้องชาวันดีกันดีกว่า น้องชาวันดีเนี่ยเขาชอบโมจินะครับ เท่าที่ดูๆแล้วก็คือขนมไดฟูกุนี่เอง เคยเห็นช่องใน TikTok ที่ทำไดฟูกุให้เธอ ใส่เป็นไส้สตรอเบอรี่ ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะฮะ หรือว่าผมจะใส่สตรอเบอรี่บ้างดีนะ โอ้โห ราคา เอาไปแต่ถั่วแดงพอครับ ช่องผมงบน้อย <laughs> อีกอย่างหนึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบไดฟูกุที่มีแต่ไส้ถั่วแดงด้วยนะครับ ผมว่ามัน tradition ดี โอเค แล้วเราก็มาทำไดฟูกุให้ Uraraka กันเลยดีกว่า ขั้นตอนการต้มถั่วแดงเนี่ย ผมเคยทำไปหลายรอบแล้วนะครับในช่อง แต่ก็ทำให้ดูใหม่เรื่อยๆนะฮะ ผมแช่ถั่วแดงประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็ต้มพร้อมน้ำที่แช่เลย พอน้ำเดือดเราต้มไปอีกสัก30 วิ ก็เอาไปกรอง แล้วล้างให้สะอาด ทำแบบนี้ 2 รอบครับ พอรอบสุดท้ายก็เติมน้ำสะอาดลงไป ต้มให้น้ำเดือด และหรี่เป็นไฟอ่อน ตุ๋นไปเรื่อยๆ ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงครับ ระหว่างตุ๋นเนี่ยก็คอยมาดูนะครับ ไม่ให้มันแห้งเกินไป ไม่งั้นก้นหม้อจะไหม้เอา อันนี้ก็นุ่มได้ที่แล้วนะครับ ผมจะกรองน้ำที่เหลือออก แล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่น จากนั้นก็ใส่น้ำที่กรองออกมา ตามกลับลงไปนิดนึงครับ ผมพยายามจะไม่ให้น้ำเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยต้องออกมากรองก่อน แต่ถ้าไม่มีน้ำเลยเนี่ย มันก็ปั่นไม่ไปครับ เพราะฉะนั้นต้อง balance ดีๆหน่อยนะฮะ หลังจากได้ paste ถั่วแดงมาแล้ว ผมจะปรุงรสหวานเข้าไปแล้วนะครับ ตามปกติเนี่ยผมจะเปิดไฟอ่อนๆ แล้วตักน้ำตาลทรายลงไปตามที่ต้องการ แล้วตัดรสเค็มด้วยเกลือครับ แต่ครั้งนี้ผมใช้น้ำเชื่อมทำจากหญ้าหวานนะครับ เพราะมันให้ความหวานแทนน้ำตาลได้ แล้วก็ healthy กว่าเยอะครับ ตัดเกลือลงไปนิดนึงนะฮะ และเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับถั่วแดง ต่อไปมาเตรียมแป้งไดฟุกุกันเลยครับ ขั้นแรกทำแป้งนวดนะครับ ใช้แป้งมันสำปะหลัง1/4ถ้วยตวง คั่วด้วยไฟกลาง จนกระทั่งแป้งเริ่มไม่จับตัวเป็นก้อน แป้งมันจะดูเป็นผงฝุ่นมากขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าตัวแป้งสุกแล้ว เราจะใช้แป้งอันนี้ในการนวดโมจิครับ ต่อไปทำตัวโมจินะฮะ แป้งข้าวเหนียวเศษ3/4ถ้วยตวงครับ แป้งมันสำปะหลัง1/4ถ้วยตวง และแป้งข้าวโพดอีก1/4ถ้วยตวง น้ำ 260 มิลลิลิตร และหญ้าหวาน 1 ช้อนโต๊ะครับ ถ้าใช้น้ำตาลทรายขาวก็ใช้เป็น 3 ช้อนโต๊ะนะครับ มีเศษอะไรลงไปเนี่ย ขั้นแรกอย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับ คนตัวแป้งกับน้ำให้เข้ากันก่อนเป็นเนื้อเดียวกัน อย่าให้มีก้อนแป้งเหลือนะฮะ จากนั้นก็ค่อยๆเปิดไฟกลางอ่อน แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ ตัวแป้งเนี่ยก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อนครับ วิธีการดูมันพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็คือกระทะจะสะอาดเลยนะครับ มันจะเก็บตัวแป้งที่เหลือด้วยตัวมันเอง ขั้นตอนนี้ดูเหมือนยากแต่ไม่ยากครับ แต่ต้องใช้พลังแขนนิดหน่อยนะครับ เมื่อแป้งไดฟูกุเสร็จ ผมก็จะเทลงไปบนแป้งนวด ครั้งนี้ผมกะทำเป็น3สี ก็จะตัดเป็น3ส่วนนะฮะ ใช้สีผสมอาหารเลยครับ รสชาติเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยฮะ ยังไงยังไงตอนนี้ผมก็ดื่มชาไม่ได้อยู่ดี สีเขียวก็เลยใช้เป็นสีผสมอาหารไปเลยครับ ส่วนสีชมพูก็ใช้สีแดงเอาฮะ แต่ผมคิดว่าขั้นตอนผสมสีเนี่ยมันจะเนียนกว่า ถ้าหากว่าแบ่งน้ำแป้งเป็น3ส่วน แล้วก็ใส่สีตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเอามาใส่สีตอนหลังเนี่ยค่อนข้างจะนวดเข้าไปยากทีเดียวครับ แป้ง3สีอันนี้ ผมจะแบ่งเป็นสีละ4ลูกนะครับ แล้วก็อันนี้ไส้ที่ผมปั้นเอาไว้ฮะ ก็ถั่วแดงเมื่อกี้นะครับ จากนั้นเอามือแตะน้ำแล้วก็คลึงแป้งให้บานใหญ่ขึ้น แล้วก็ใส่ไส้ลงไปตรงกลาง จากนั้นจับตัวแป้งห่อขนมให้มิดทุกด้านครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว3สีแรกนะฮะ เราจะทำเสร็จเนี่ยผมจะเอามันไปคลุกกับแป้งนวดอีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้มันไม่ติดกัน แล้วก็เสิร์ฟได้เลย แต่ถ้าอยากให้สีมันออกกว่านี้ ก็ทาน้ำดื่มลงไปนิดหน่อยนะครับ มันก็จะโชว์สีของแป้งแล้วก็ไส้ที่อยู่ข้างในออกมาแบบนี้ เหมือนฮะเก๋าเลย ขนมที่ได้ก็จะนุ่มมากเลยครับ ไส้ข้างในก็หวานอร่อยกำลังดี ทุกอย่างลงตัวมากครับ ฮ่ากินขนมแบบนี้อยากหายป่วยและดื่มชาให้ได้เร็วๆจัง ไม่บ่นถึงเรื่องตัวเองดีกว่า ก็นี่แหละครับ ขนมของโปรดของอุราวิตี้ หรือน้องชาวันดีของเรา เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ Fourthernize ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ